ผมจันเล็กครับตอนนี้ผมอยู่ในสวนส้มของพี่จันชัยพี่ชัยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่จันชัยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่ที่ไหน
ชื่อชาญชัยยอดยิ่งครับ
สวนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ในสวนส้มโชกุนแปลงเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ กี่ต้น
ประมาณ 3,000 ต้นครับ
3,000 ต้นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
เนื้อที่ประมาณ 50 กว่าไร่นะ
ในแปลงส้มเนี่ยตอนนี้อายุของมันกี่ปี
ตอนนี้ปีที่ 4 ย่างเข้าปีที่ 5 นะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงกำลังทำดอกเมื่อประมาณ5วันที่แล้วตอนนั้นผมมาเอาซุปเปอร์ไมโครมิก ให้พี่จันชัยทดลองฉีดส้ม
ครับ ครับ
พี่จันชัยฉีดผสมฉีดยังไงไป
ผสมเข้าไป 4 ช้อนอันนี้น้ำอันนี้ 2 ซองต่อน้ำ500 ลิตรนะครับ
สองซองต่อน้ำ500 ลิตรฉีดไปนี่ได้5วันสังเกตว่าฉีดไปแล้วอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับประมาณ ก็มียอดโผล่แล้วก็ดอก ต่อออกมานะครับ
ออกดอกออกมา
ครับยอดต่อแล้วก็ดอก
หมดเลยรู้สึก
ออกมาทั้งที่ลูกก็ยังมีอยู่
ลูกก็มี
ครับ
ลูกรู้สึกขยายขึ้นไหม
ครับครับ
ผิวก็ดีขึ้น มาแบบนี้ทั้งหมดที่พี่ชันชัยฉีดไปทั้งหมดเนี่ย
ประมาณที่ฉีดไปประมาณ
ไปทั้งหมดกี่ต้น
2,000 ต้นนะครับแปลงนี้เฉพาะแปลงนี้นะครับไอ้แปลงเล็กไม่ได้ฉีด
ฉีดไป 2,000 ต้น
ครับ
แต่ที่ก็คือ 2,000 ต้นนี้ออกดอก
ครับก็มาเหมือนกันหมด
แบบลักษณะนี้เลย
ครับ
ก็คือแค่ฉีดแค่ตัวซูเปอร์ไมโครมิกอย่างเดียวก็เห็นผล
อะไรนะครับ
ก็คือฉีดซูเปอร์ไมโครมิกวันฉีดไปอย่างเดียวเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ก็เห็นออกดอกแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ ครับครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ